ค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์อุปสงค์ในโซ่อุปทานนะคะ ก็จะมีเนื้อหาหลักๆก็คือ หนึ่ง บทบาทของการพยากรณ์ในโซ่อุปทาน สอง ลักษณะของการพยากรณ์ สาม ส่วนประกอบของการพยากรณ์และวิธีการพยากรณ์ สี่ วิธีการพื้นฐานของการพยากรณ์อุปสงค์สินค้า ห้า วิธีการพยากรณ์แบบอนุกรมเวลา หก การวัดความผิดพลาดในการพยากรณ์ เจ็ด การพยากรณ์อุปสงค์ของ Natural Gas แปด สรุปวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ ค่ะ ก็มาดูเนื้อหาในส่วนที่หนึ่งนะคะ บทบาทของการพยากรณ์ในโซ่อุปทาน การพยากรณ์อุปสงค์ในอนาคตจะเป็นตัวกำหนดกลยุทธ์และการตัดสินใจเกี่ยวกับการวางแผนทั้งหมดนะคะ กระบวนการแบบผลักจะแสดงให้เห็นถึงการพยากรณ์อุปสงค์ของลูกค้า ผู้บริหารจะต้องวางแผนเกี่ยวกับระดับของการผลิต ส่วนกระบวนการแบบดึงจะแสดงให้เห็นถึงการตอบสนองต่ออุปสงค์ของลูกค้า ผู้บริหารต้องวางแผนเกี่ยวกับระดับความสามารถในการผลิต สิ่งสำคัญที่ต้องทำครั้งแรกก็คือ ผู้จัดการด้านโซ่อุปทานจะต้องทำการพยากรณ์ถึงอุปสงค์ของลูกค้าในอดีตเสียก่อน เช่นบริษัทเดลนะคะ ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับการขายคอมพิวเตอร์นะคะ นอกจากการตัดสินใจในด้านการผลิตและการจัดจำหน่ายแล้ว บริษัทจะต้องใช้การพยากรณ์อุปสงค์ในอนาคต เพื่อเป็นพื้นฐานสำหรับการตัดสินใจอื่นๆ ซึ่งทำในขั้นตอนการผลักของโซ่อุปทาน การตัดสินใจที่สำคัญแยกตามขอบเขตหน้าที่ ซึ่งอยู่บนพื้นฐานของการพยากรณ์อุปสงค์ในอดีตก็มีดังนี้นะคะ ก็มีการผลิตได้แก่การกำหนดตารางเวลา การควบคุมกำหนดสินค้าคงคลัง การวางแผนการผลิตรวม การตลาดได้แก่ การแบ่งสรรการขาย การทำการตลาด และการแนะนำสินค้าใหม่ การเงินได้แก่การลงทุนด้านโรงงานและอุปกรณ์ การวางแผนงบประมาณ ด้านบุคลากรได้แก่ การวางแผนด้านแรงงาน การจ้างงาน และการให้ออกจากงาน เนื้อหาส่วนที่สองก็จะเป็นลักษณะของการพยากรณ์นะคะ บริษัทและผู้จัดการโซ่อุปทานควรจะคำนึงถึงลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง โดยปกตินั้นการพยากรณ์มักจะมีความผิดพลาด ดังนั้นในการพยากรณ์จึงควรรวมค่าคาดหวังและการวัดความผิดพลาดของการพยากรณ์ไว้ด้วย เพื่อทำความเข้าใจในความสำคัญของความผิดพลาดในการพยากรณ์นี้ ก็จะยกตัวอย่างเช่น ผู้ขายปลีกรถยนต์สองราย รายหนึ่งคาดว่ายอดขายจะอยู่ในช่วงระหว่าง หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย คัน ในขณะที่อีกรายคาดว่ายอดขายจะอยู่ระหว่างช่วง เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย คัน ถึงแม้ผู้ขายทั้งสองรายคาดหมายว่ายอดขายเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน คัน แต่ผู้ขายทั้งสองจะมีนโยบายในการจัดหาที่แตกต่างกัน เพื่อความแม่นยำในการพยากรณ์ที่แตกต่างกัน ดังนั้นความผิดพลาดในการพยากรณ์หรือความไม่แน่นอนของอุปสงค์จะเป็นตัวสำคัญในการกำหนดการตัดสินใจในโซ่อุปทาน สอง การพยากรณ์ระยะยาวความปกตินั้นจะแม่นยำน้อยกว่าการพยากรณ์ระยะสั้น เพราะการพยากรณ์ระยะยาวโดยเฉลี่ยจะมีค่าเบี่ยงเบนเฉลี่ยที่มากกว่าการพยากรณ์ระยะสั้น เช่น เซเว่นอีเลฟเว่น ของญี่ปุ่นนั้นได้ใช้คุณสมบัตินี้เป็นกุญแจสำคัญเพื่อปรับปรุงสมรรถนะของบริษัท บริษัทได้จัดสร้างกระบวนการเติมเต็ม ซึ่งทำให้บริษัทสามารถที่จะตอบสนองต่อการสั่งซื้อได้ภายในช่วงเวลาเพียงแค่เป็นชั่วโมง ตัวอย่างเช่น ถ้าผู้จัดการร้านค้าต้องทำการพยากรณ์เกี่ยวกับสินค้าที่จะนำมาขายในคืนนั้น ซึ่งเป็นช่วงเวลาน้อยกว่า สิบสอง ชั่วโมง ก่อนการขายจริงเกิดขึ้น การพยากรณ์ในกรณีนี้จะมีแนวโน้มจะทำให้เกิดความแม่นยำมากกว่าการที่ผู้จัดการของ ต้องการพยากรณ์ล่วงหน้าเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ สาม การพยากรณ์แบบรวม ปกติความแม่นยำจะมากกว่าการพยากรณ์แบบไม่ใช่การรวม การพยากรณ์แบบยอดรวมมีแนวโน้มที่จะมีค่าความเบี่ยงเบนมาตรฐานของความผิดพลาดน้อยกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ย ตัวอย่างเช่น เป็นการง่ายที่พยากรณ์ผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติของประชาของประเทศสหรัฐอเมริกาในปีหนึ่งหนึ่ง โดยมีความผิดพลาดน้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามเป็นการยากมากที่จะพยากรณ์รายได้เป็นปีของบริษัทด้วยการผิดพลาดน้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ และยิ่งยากกว่าที่จะพยากรณ์อุปสงค์สำหรับผลิตภัณฑ์หนึ่งหนึ่งด้วยความแม่นยำในระดับเดียวกัน ความแตกต่างที่สำคัญระหว่างการพยากรณ์ทั้งสามก็คือระดับของการรวมในระดับ จี ดี พี นั้นเป็นการรวมหลายบริษัทมารวมกัน และรายได้ของบริษัทที่เป็นการรวมจากสายผลิตภัณฑ์หลายๆสาย ยิ่งการพยากรณ์เป็นการรวมมากเท่าใดก็จะมีความแม่นยำมากเท่านั้น เนื้อหาในส่วนที่สาม ส่วนประกอบของการพยากรณ์และวิธีการพยากรณ์ บริษัทจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับปัจจัยต่างๆที่มีความสัมพันธ์กับการพยากรณ์ดังนี้ ก็จะมีหนึ่งอุปสงค์ในอดีต สอง ความพยายามในการทำการตลาดและการโฆษณาที่ได้วางแผนไว้ สาม ตำแหน่งที่สินค้าวางโฆษณาอยู่แคตตาล็อก สี่ สถานภาพทางเศรษฐกิจ ห้า การวางแผนการลดราคาสินค้า หก ท่าทีของคู่แข่ง วิธีการพยากรณ์แบ่งเป็นสี่ประเภท ก็จะมีหนึ่ง เชิงคุณภาพ วิธีเชิงคุณภาพก็คือต้องอาศัยความเชื่อมั่นในการตัดสินใจของมนุษย์ และความคิดที่นำมาสู่การพยากรณ์ วิธีนี้จึงเหมาะสมในกรณีที่มีข้อมูลในอดีตน้อย และเมื่อผู้เชี่ยวชาญมีความรู้ทางการตลาดที่สำคัญ จำเป็นอย่างยิ่งยวดในการทำการพยากรณ์ วิธีการที่สองก็คืออนุกรมเวลา วิธีนี้จะใช้ข้อมูลอุปสงค์สินค้าในอดีตมาทำการพยากรณ์ โดยทำการพยากรณ์บนข้อสันนิษฐานที่ว่าประวัติอุปสงค์สินค้าเป็นตัวบ่งชี้สำคัญของอุปสงค์สินค้าในอดีต เหมาะสมเมื่อสภาพสิ่งแวดล้อมนั้นไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลง และรูปแบบของอุปสงค์สินค้าพื้นฐานไม่มีความหลากหลายแตกต่างระหว่างปีกันมากนัก เป็นวิธีการที่ง่ายในการนำไปใช้และสามารถใช้เป็นจุดในการพยากรณ์อุปสงค์ได้เป็นอย่างดี วิธีที่สามก็คือวิธีมูลเหตุ ซึ่งวางข้อสันนิษฐานไว้ว่าการพยากรณ์อุปสงค์สินค้ามีความสัมพันธ์กับปัจจัยบางประการในสภาพแวดล้อมอย่างมาก เช่น สภาพเศรษฐกิจ อัตราดอกเบี้ย วิธีการนี้จะพยายามหาความสัมพันธ์ระหว่างอุปสงค์สินค้าและปัจจัยแวดล้อม และใช้ค่าประมาณการของการที่ปัจจัยแวดล้อมเหล่านี้จะมีผลต่อการพยากรณ์อุปสงค์ในอนาคต วิธีที่สี่นะคะก็จะเป็นวิธีการจำลองของสถานการณ์ ก็คือจะเลียนแบบลักษณะของการเลือกสินค้าของผู้บริโภค ซึ่งก่อให้เกิดอุปสงค์สินค้ามาใช้ในการพยากรณ์สินค้าในการทำการจำลองสถานการณ์ บริษัทสามารถที่จะผสมผสานวิธีการแบบอนุกรมเวลาและวิธีการแบบมูลเหตุในการตอบคำถามในลักษณะนี้ก็คือ อะไรจะเป็นผลกระทบจากการทำการส่งเสริมการขาย ผลกระทบจากการที่คู่แข่งเปิดร้านใหม่ใกล้ๆจะเป็นอย่างไร โดยปกติสายการบินจะทำการเลียนแบบพฤติกรรมการซื้อของลูกค้าเพื่อพยากรณ์อุปสงค์สินค้าสำหรับที่นั่งที่มีราคาแพง เมื่อไม่มีที่นั่งเหลือสำหรับราคาถูกกว่า หนึ่งในเทคนิคการพยากรณ์ที่มีประสิทธิภาพและใช้กันทั่วไปก็คือการพยากรณ์แบบอนุกรมเวลา ก็จะแบ่งได้ออกเป็นสองประเภทก็จะมีหนึ่งวิธีแบบสถิตนะคะ วิธีนี้บริษัทจะประมาณการส่วนต่างๆ เช่นระดับแนวโน้มและความเป็นฤดูกาลของส่วนประกอบที่เป็นระบบของอุปสงค์ วิธีที่สองแบบปรับได้นะคะ วิธีการพยากรณ์แบบปรับได้บริษัทจะทำการปรับปรุงค่าประมาณการในในส่วนประกอบต่างๆ เช่นระดับแนวโน้มและฤดูกาลของส่วนประกอบที่เป็นระบบของอุปสงค์หลังจากที่มีการสังเกตอุปสงค์แต่ละครั้ง
ต่อไปนะครับ สี่ วิธีการพื้นฐานของการพยากรณ์อุปสงค์สินค้า ขั้นตอนพื้นฐาน หก ขั้นตอน เพื่อการช่วยในการพยากรณ์ให้องค์กรสามารถทำการพยากรณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คือ หนึ่ง เข้าใจวัตถุประสงค์ของการพยากรณ์ สอง การรวมการวางแผนด้านอุปสงค์และการพยากรณ์ สาม บ่งชี้ปัจจัยหลักที่มีอิทธิพลต่อ ต่อพยากรณ์อุปสงค์ สี่ เข้าใจและบ่งชี้กลุ่มลูกค้า ห้า พิจารณาเทคนิคการพยากรณ์ที่เหมาะสม หก สร้างวิธีการวัดการปฏิบัติการและความผิดพลาดในการพยากรณ์ ห้า วิธีการพยากรณ์แบบอนุกรมเวลา วัตถุประสงค์ของวิธีการพยากรณ์ใดๆ ก็เพื่อที่จะคาดการณ์ส่วนประกอบที่เป็นระบบของอุปสงค์ สินค้าและประมาณค่าส่วนประกอบแบบสุ่ม รูปแบบที่ทั่วไปมากที่สุดของส่วนประกอบที่เป็นระบบของข้อมูลด้านอุปสงค์จะประกอบด้วยระดับ แนวโน้ม และปัจจัยด้านฤดูกาล ส่วนประกอบที่เป็นระบบอาจมีรูปแบบที่หลากหลาย ดังที่เห็นในสมการต่อไปนี้ คือมีรูปแบบการคูณ ส่วนประกอบที่เป็นระบบ ก็คือระดับคูณแนวโน้ม คูณฤดูกาล สอง รูปแบบการบวก ส่วนประกอบที่เป็นระบบ ก็คือระดับบวกแนวโน้ม บวกฤดูกาล สาม รูปแบบผสม ก็คือส่วนประกอบที่เป็นระบบ ระดับบวกแนวโน้ม คูณฤดูกาล วิธีการแบบสถิตนะครับ วิธีการแบบสถิตจะมีสมมติฐานในการประมาณระดับแนวโน้มและความเป็นฤดูกาลในส่วนประกอบที่เป็นระบบว่าไม่มีความเปลี่ยนแปลงในกรณีพิจารณาอุปสงค์สินค้าใหม่ ซึ่งเราจะประมาณพารามิเตอร์เหล่านี้บนข้อมูลในอดีต และใช้ค่าเดียวกันสำหรับการพยากรณ์ในอนาคตทั้งหมด ในส่วนนี้เราจะใช้การพยากรณ์แบบสถิต เมื่ออุปสงค์มีแนวโน้มเท่ากับปัจจัยด้านความเป็นฤดูกาล โดยสมมติฐานว่าส่วนประกอบที่เป็นระบบของอุปสงค์นั้นมีลักษณะผสมก็คือ ส่วนประกอบที่เป็นระบบก็คือระดับบวกแนวโน้ม แล้วก็คูณด้วยฤดูกาล การประมาณระดับและแนวโน้ม ก่อนทำการประมาณระดับและแนวโน้มนั้นเราจะต้องทำการลดความเป็นฤดูกาลของข้อมูลด้านอุปสงค์ โดยอุปสงค์ถูกทำการลดความเป็นฤดูกาลลงนี้จะแสดงให้เห็นถึงอุปสงค์ที่ควรจะได้รับการสังเกตเมื่อไม่มีการขึ้นลงเนื่องจากความเป็นฤดูกาลเป็นคาบเวลา คือจำนวนช่วงของเวลาหลังจากที่วงจรฤดูกาลหมุนทวนกลับมาอีกครั้ง การประมาณปัจจัยด้านฤดูกาลเมื่อได้อุปสงค์ที่ถูกลดความเป็นฤดูกาลลงสำหรับช่วงระยะเวลาแต่ละช่วงต่อมาจะหาปัจจัยด้านฤดูกาลสำหรับระยะเวลาอัตราของอุปสงค์ที่แท้จริง คือเราจะให้ย่อด้วย D อุปสงค์ที่ถูกลดความเป็นฤดูกาลคือ T โดยใช้สมการดังต่อไปนี้ครับ การเปรียบเทียบ exponential แบบธรรมดา วิธีการเรียบเรียง exponential แบบธรรมดานั้นเหมาะสมเมื่ออุปสงค์ไม่มีแนวโน้มหรือปัจจัยทางฤดูกาลที่สามารถสังเกตได้ หก การวัดความผิดพลาดในการพยากรณ์ ผู้จัดผู้จัดการทำการวิเคราะห์ความผิดพลาดอย่างละเอียดจะสามารถประมาณการความผิดพลาดในการพยากรณ์ได้โดยเหตุผลสำคัญสองประการดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง ผู้จัดการสามารถใช้ความผิดพลาดในการพยากรณ์เพื่อตัดสินใจว่าวิธีการพยากรณ์ในปัจจุบันนั้นทำการพยากรณ์องค์ประกอบที่เป็นระบบของอุปสงค์ได้แม่นยำหรือไม่ ตัวอย่างเช่น ถ้าวิธีการพยากรณ์นั้นให้ผลการผิดพลาดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ผู้จัดการสามารถสันนิษฐานได้ว่าวิธีการพยากรณ์นั้นทำการพยากรณ์องค์ประกอบที่เป็นระบบมากเกินไปเพื่อจะได้หาแนวทางในการแก้ไขที่เหมาะสม สอง ผู้จัดการทำการประมาณความผิดพลาดในการพยากรณ์ เพราะแผนจะต้องมีส่วนก่อให้เกิดความผิดพลาดนี้ ตัวอย่างเช่น ให้พิจารณาบริษัทรับสั่งรับคำสั่งซื้อทางไปรษณีย์ที่มีผู้จัดส่งในเอเชีย ซึ่งต้องใช้คำสั่งซื้อล่วงหน้า สอง เดือน ในขณะที่ผู้จัดส่งในพื้นที่อื่น โดยมีเพียงหน่วยเป็นเพียงสัปดาห์ เจ็ด การพยากรณ์อุปสงค์ของ Natural Gas ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของความผิดพลาดในการพยากรณ์จะค่อนข้างมากเมื่อเปรียบเทียบกับขนาดและการพยากรณ์ การปรับเรียง exponential แบบธรรมดา ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของความผิดพลาดในการพยากรณ์เปรียบเทียบกับขนาดของการพยากรณ์แล้วจะน้อยกว่าเมื่อใช้สองวิธีก่อนหน้านี้ แม้ว่าจะยังคงค่อนข้างมากก็ตาม การปรับเรียง exponential แบบแก้ไขข้อมูล แบบแก้ไขความเป็นฤดูกาลแบบจำลองของวินเทอร์นะครับ ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของความผิดพลาดในการพยากรณ์มีค่าต่ำเมื่อเปรียบเทียบกับการพยากรณ์อุปสงค์วิธีอื่น ก็ ขอจบการนำเสนอของกลุ่ม ที่แปดนะครับ